ชแวบแพบสวัสดีครับ FC ที่น่ารักของ PP นะจ๊ะ บอกเลยว่าคันนี้ที่รอคอยอย่างมาก ๆ เลยนะ FC นี่บอกเลยว่า request เนี่ย Granvia มาถล่มทลายมาก ๆ ก่อนรับชมคลิปนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องเจนเจส สวัสดีครับเราอยู่กับพ่อบ้านตึงด้วยนะครับที่จะคอยซุ่มตลอดเป็นบริการไกลๆหน่อยสถานที่ตั้งเราอยู่ไหนจ๊ะน้องเจน
สถานที่ตั้งนะคะอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนใกล้โรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลพระราม2นี่เองค่ะ
แวะมาเยี่ยมเยียนเราได้เนาะไม่ซื้อไม่ว่าแวะมาหาก็ยังดี วันนี้เรามีอะไรมาฝาก FC จ้าน้องเจน
วันนี้นะคะเรามีรถญี่ปุ่นนำเข้าเลยนะคะ Toyota Granvia นะคะ ปี 2002 นะคะ V6 ค่ะ
สวยๆเลยเนาะ
ใช่
ตัวนี้เป็นเครื่อง UZ นะเพื่อนๆนะ แล้วก็เป็น 3.4 เบนซินด้วย บอกเลยว่าคันนี้เป็นรุ่นรู้สึกว่าจะเป็น WellCup นะ WellCup คือมีเบาะที่เป็น wheelchair กดเป็นอัตโนมัติเลื่อนลงมาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ นี่ครับผมเพื่อนๆ สวยๆเลยนะฮะ Granvia ปี 2002 นะ ออโต้นะครับ และคันนี้ติด LPG มาแล้วด้วยนะครับ ประหยัดแน่นอนนะครับ เป็นถังโดนัทอยู่ใต้ท้องรถด้วย ประหยัดคุ้มค่านะครับ น่าใช้ครับ Granvia นี่มากี่คันก็ขายหมดนะเพื่อนๆนะ หารถสมบูรณ์ยากมากๆนะ เห็นไหมนะครับ รถสวยๆกันเลยทีเดียวเชียวพ่อบ้านปิดประตูไม่สนิทอ่ะเนี่ย น้ำตาจะไหล มาดูฝั่งนี้กันนะครับ อีกสักหนึ่งครั้งนะครับ Toyota Granvia นะฮะปี 2002 ออโต้นะเพื่อนๆนะ 3.4 เบนซินนะ สวยๆกันเลยทีเดียวเชียว ประตูสองข้างเนี่ยนะครับเป็นดูดอัตโนมัตินะครับ แต่ว่า slide on แบบ manual นะครับ ขอดูภายในนะครับพ่อบ้านครับ แผงประตูสวยสะอาดนะครับ สวิตช์กระจกนะครับ แล้วก็นี่ฮะ นี่ครับ
เซ็นทรัล
โรบินสันล็อกครับ
เซ็นทรัลเซ็นทรัล
ยังพี่เล่นอีกนะยังใช้งานได้อยู่นะกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นกำมะหยี่ด้วย
กำไม
กำมะหยี่นะ ยังสวยสะอาดอยู่เลยนะครับ เนียนนุ่มนุน
เนียน เนียนนุ่ม
เออเนียนนุ่มใช่ไหมขอโทษทีเพื่อนๆนะลิ้นไม่ค่อยดีฮะขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับพ่อบ้านครับ
เนียน
รถสวยสตาร์ทติดชึ่งมี overdrive ด้วยนะเพื่อนๆนะ
ใช่
ดูนะฮะอันนี้มีปุ่มยิงจรวดด้วยนะครับ สามารถยิง missile ได้
อ่ะ
ปุ่มเยอะเหลือเกิน หยอกหยอกหยอกอันนี้เป็นรับโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับ display แล้วก็ปรับ volume ตรงนี้ได้นะครับ volume ฮะ
วอลลุ่ม
แห่แห่ เรือมงเรือไม้สวยนะ ตรงนี้เป็น overdrive นะครับ สามารถกดปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะเบอร์สวยนะ
ใช่ค่ะ
รถถือว่าน่าใช้นะครับน้องเจนนะครับน้องหน้ากากก็ยังดูดีอยู่นะครับลายมงลายไม้แอร์เป็นดิจิตอลด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ SP
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นกัน แผงประตูข้างก็สวยสะอาดเกือบทุกบานนะครับ
ค่ะ
มาสดๆเลยนะเพื่อนๆนะยังไม่ได้ทำอะไรเลย ABS Airbag คู่ด้วยนะครับริ้วรอยเล็กน้อยตรงนี้นะครับเห็นแล้วขัดใจเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเก็บให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ฮะลายไม้สวยนะครับช่องเก็บของก็ยังใช้งานได้เนอะนิดๆหน่อยๆโอเคนะครับแล้วก็นี่นะครับที่จุดบุหรี่นะครับก็ยังใช้งานได้นะครับแล้วก็เป็นนาฬิกาเป็นม่านไฟฟ้านะเพื่อนๆนะสามารถใช้งานได้ตัวนี้ก็ห้องเก็บของแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะจ๊ะเบาะก็ยังเรียบร้อยอยู่นะสะอาดสะอ้านนะครับไหนจ๊ะ
ใช้งานได้ปกติค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ที่วางแก้วน้ำสามารถดึงออกมาได้นะโอเค สวยนะเอาจริงๆก็ถือว่าไม่มีอะไรข้างล่างเป็น moonroof นะครับ moonroof ก็คือเปิดแค่กระดกได้เฉยๆนะครับแต่ว่า slide on ไม่ได้ เดี๋ยวมาดูสองแถวกัน ตาจะไหล เฮ้ยประตูฝั่งนู้นเป็นอัตโนมัติเหรอ
ไม่ใช่
พี่ถึงดึง
ไม่ถึง
น้ำตาจะไหล นี่นะเพื่อนๆนะแถวที่สองนะครับดูซะก่อนรถนำเข้านะญี่ปุ่นจริงๆอ่ะเนี่ย ภาษาโดเรมอนเนี่ยนิโยโมโตะอะไรสักอย่าง เนี่ยแล้วก็ลูกแอร์
แอร์
หลังนะแล้วก็ปรับได้นะครับแล้วก็เบาะสไลด์หน้าสไลด์หลังแล้วปรับข้างแล้วก็มีพนักแขน ได้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวพนักแขนลงพี่ดูหน่อย สองข้างเลยนะครับ แล้วก็มีแอร์บนนะครับซันรูฟสามารถเปิดได้นะขอสักนิดนึง นี่ครับ นี่ เปิดปิดได้ปกติเลยนะครับผม นี่ฮะ ใช้งานได้หมดแถวที่สาม ก็สวยนะไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ไฟ ทางเก๋งนะครับที่จับนะครับตัวนี้ไม่มีแอร์ราวนะจะเป็นแอร์หลังอย่างเดียวโอ้นี่เปิดอยู่นะ ก็ถือว่ายังเย็นอยู่ป่ะเดี๋ยวเราไปดูท้ายกัน ท้ายก็กว้างขวางนะตามสไตล์ของแกนเวียแล้วนะครับ นี่ครับผม สวยๆก็เลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ สวยงามจริงๆปี02ตัวสุดท้ายเพื่อนๆนะครับเบาะเบอร์สะอาด พับนะครับแล้วก็ slide on ไปข้างหน้าได้เหมือนกันนะครับไปดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวก่อนไปห้องเครื่อง เมื่อกี้ที่บอกไว้ว่าประตูเนี่ยนะเราปิดเบาๆเนี่ยจะเป็นประตูดูดอัตโนมัตินะเดี๋ยวมาดูประตูดูดอัตโนมัติกันนะครับเนี่ยเรา slide on ไปเบาๆนะครับดังแป๊ก
อ่าโอเค
นี่ก็ดูปกติไปดูฝั่งซ้ายกันนะครับ
อ้าวเมื่อกี้เปิด
left ซ้าย right ขวาใช่ไหมดีนักเรียนภาษาอังกฤษมา
ใช่ค่ะ
น้องเจเปิดพี่ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ เอา slide on มาแล้วนะครับมาดูพร้อมกันเดี๋ยวดูฝั่งนี้กันดูความนุ่มนวลของน้องเจนทำบ้างเมื่อกี้ตึงว่านุ่มสุดละมาดูน้องเจนที่จะนุ่มกว่านี้ไหม
เอา
โอเค อ่ะไม่ต้องดูแล้วน้ำตาจะไหล คืออย่างนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ
จริงนะ
เราปิดประตูธรรมดาแล้วครับพอมันลงล็อกดังแป๊กเนี่ย นี่เห็นไหมครับไม่ต้องออกแรงกันเลยทีเดียวเชียว
เมื่อกี้ไปไว
พี่ว่าเราจะนุ่มนวลกับพี่ตึงนี่
ไปไว
น้องเจนนี่ก็ hardcore นะดูขอดูห้องเครื่องหน่อย
แรงกว่า
เป็นคนแบบฟิตเนสไงเขาเล่นโยคะอยู่ ห้องเครื่องก็สวยสะอาดนะเพื่อนๆนะก็ยังไม่มีเสียงดังลืมบอกไปดูแบตเตอรี่ซะก่อน 0807 เปลี่ยนมาเมื่อวานใหม่เอี่ยมๆกันเลยทีเดียวเชียว 3K แบตเตอรี่แฟงดีไม่มีย้วยอะไรนะแฟงดี
ฮะ
แรงดีไม่มีย้วย
แรง แรง
ลิ้นพันกันเย็นแล้ว ห้องเครื่องสวยสะอาดนะเห็นไหมไม่มีโดนหนักนะแล้วก็ไม่มีจมน้ำเลยนะครับรถเดิมๆแผ่นเพจ อยู่ครบหมดรถสวยรถเดิมรถดีก็ภาษาปากเก๋านะฮะ โอเคเรียบร้อยนะ มารอชมราคากันดีกว่านะจ๊ะว่าคันนี้จะเท่าไหร่กันดีเพื่อนๆจ้า Granvia คันนี้ นะจ๊ะจุบุน้องเจนให้ไร้อยู่ตรงนี้จ้ะ WellCup วีลแชร์ของเรานะจ๊ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่าใช้งานกันยังไงนะพ่อบ้านครับสาธิตดูนิดนึงครับผมเห็นบอกกดตรงนี้ลงใช่ไหมครับแล้วก็หมุนอ๋อ แบบนี้นี่เองนะครับเห็นว่ามีรีโมทด้วยพี่รบกวนพ่อบ้านนั่งนิดนึงได้ไหมครับเดี๋ยวเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย น้องเจน
ให้
มายืนกดให้หน่อย
ได้
ทำเหมือนเป็นนางพยาบาลหน่อย
ได้
นางพยาบาลผู้น่ารักนะครับเก็บเท้านิดนึงครับดูสุภาพหน่อยฮะ พอทุกอย่างเข้าที่ปุ๊บเราก็สามารถกดปุ่มลงได้เลยกดเลยจ้ะ นี่ครับผม อย่างเจ๋งครับเพื่อนๆ ดูพ่อบ้านดูเขินๆนะน้องเจนพอกล้องนั่งนิ่งๆก็ดูเขินๆ อย่างเท่เลยนะอ่ะเก็บได้แล้วครับแค่นี้พ่อบ้านก็เขินแล้วฮะยกขึ้นนิด นั่งนิ่งๆสิฮะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไม่ต้องกลัว
กลัวตกแล้ว
รีโมทคอนโทรลใช้ได้นะครับแล้วก็มอเตอร์ใช้ได้นะครับแล้วก็เบาะก็ใช้ได้ด้วย นะครับช่วยแป๊บแม่เรียบร้อยแล้วขอบคุณพรีเซนเตอร์ด้วยขอบคุณน้องเจนด้วยขอบคุณพ่อบ้านด้วยนะครับแล้วเราก็หมุนเก็บเหมือนเดิมนะครับก็คือกดลงนะครับแล้วก็หมุนเป็น360องศา เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ปิดประตูอย่างนุ่มนวลนะครับพ่อบ้านขอดูความนุ่มนวลนิดนึง
นุ่มนวล
นี่ปิดประตูอย่างนุ่มนวลนะจ๊ะ
นุ่มนวลของจริง
นุ่มนวลของจริง เดี๋ยวมาดูพร้อมกันจ้ะมาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋า Toyota Granvia นะครับ 3.4 นะครับเบนซินสวยๆเลยนะติด LPG มาเรียบร้อยประหยัดกันเลยทีเดียวเชียวแล้วก็เป็นรุ่น WellCup นะครับแล้วก็เป็นเบาะวีลแชร์ไฟฟ้าด้วยนะครับรุ่นนี้หากันอยู่นะบอกเลยว่าพร้อมใช้สวยๆกันเลยทีเดียวเชียว
ค่ะ
คันนี้เท่าไหร่ดีจ๊ะน้องเจน
อันนี้นะคะ325,000 บาทเลยค่ะ
โอ้โหตุ้ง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 สุดยอดเลยฮะราคานี้ไม่แพงเลยนะบอกเลยว่ารุ่นนี้หากันอยู่
ใช่
นะครับสวยๆกันเลยทีเดียวเชียวอีกสักครั้งหนึ่งนะ Toyota Granvia
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นตัว
สาม
3.4 เบนซินด้วยนะครับสวยๆเลยทีเดียวปี 2002 ตัวสุดท้ายแล้วนะครับภายในก็สวยสะอาดนะครับเดี๋ยวฝากกันไว้นิดนึงแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ใช่
วันนี้ก็เดี๋ยวต้องรีวิวต่ออีก2คัน
โอเคเลย
งานเยอะมากเลยน้องเจนมีอะไรฝาก FC ไหมฮะ
ฝาก FC นะคะ เข้าไปกดไลค์เพจ Facebook และช่อง YouTube ของเรานะคะ PP Auto Car 2 ค่ะ
ชื่อเดียวกันเลย
ใช่
ขอบคุณมากนะครับจะ50,000 sub แล้วนะครับ FC เราก็เหนียวแน่นนะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆเลยขอบคุณมากเลย เดี๋ยวมาเจอกัน
ค่ะ
EP หน้ามีอะไรมาฝากกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ